YimYamFamily
สวัสดีค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มทำอะไรอยู่ล่ะคะ
เอโอเขียนภาษาจีน
เขียนภาษาจีนนะคะ เพราะว่าหนูยิ้มหนูแย้มไปเรียนเสริมภาษาจีนมานะคะกับเราซื้อ
เรายิ้มขยับหน่อย ยกขึ้นมา มาสิ
นั่งเขาเรียกว่าเตียงนอนเป่าลมเหรอคะ นั่งแล้วก็เขียนไปด้วยได้เหรอ โอ้โห แบบนี้เลยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยหนูยิ้มลุก หนูแย้มนั่ง ลองลองดูสลับกันมันจะ เห็นไหมแต่ละคนโอ้โห
โอ้ยก็ยิ้มตรงหือ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าหนูแย้มกำลังเขียนตัวอะไรคะ หนูแย้มพอจะรู้ไหมบอกได้ไหมคะว่าตัวอะไรคะ
ฟู
อะไรนะคะ
ฟู
ฟูแปลว่า
ฝูฝูไม่ใช่ฟู
ฟูแปลว่า
เมื่อกี้ในคลิปพูดผิดอ่ะ
ฮะในคลิปพูดผิดเหรอ
ในคลิปที่ติดกระจกนั้นนะ
จริงๆชื่อว่าอะไรคะฟู
ฝู
ฟูอ๋อ มีอยู่คลิปหนึ่งนะคะที่แม่ปุ๋ยอะไปติดแผ่นป้ายใช่ไปติดแผ่นป้าย
เพิ่งถ่ายเมื่อกี้ เฉลยหมด
ภาษาจีนที่เราซื้อให้หนูยิ้มหนูแย้มทำมา หนูยิ้มหนูแย้มบอกว่ามันเป็นคำชื่อว่าฟูแต่จริงๆอ่ะ ต้องเป็นคำว่า
หูเพราะมันจะมี
ฟูต้องขอโทษ ขออภัยด้วยนะคะ
มันจะมีขีดแบบเนี้ยหนึ่งสองสามสี่สาม
อ๋อค่ะค่ะค่ะเป็นการออกเสียงสูงเสียงต่ำใช่ไหมคะ
สี่ เหมือนเหมือนเป็น ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา
ใช่ใช่เป็นการออกเสียงสูงเสียงต่ำแล้วก็เดี๋ยวมาดูหนูแย้มหนูแย้มพอจะบอกได้ไหม
เสียงสามัญเอกโทหินจัตวาและดูนะในดินสออันนี้เป็นแท่งดินสอใช่ไหมโอเคหมุนออก
นี่คือดินสอนะคะหมุนออกทำไมหรอ ฮะ
ยังลบค่ะ
อะไรหลุดออกมาคะเนี่ย
ยังลบค่ะ
มันคือยางลบยางลบที่อยู่ใน ดินสอนะคะดูนะดูนะดูนะ
เนี่ยยังเปิดไว้อยู่เนี่ย
ใส่เข้าไปใช่ไหมคะแบบนี้เสร็จแล้วก็ก็ประกอบ
ชินเจียยู่อีชินนี่ห้อยเสี่ยว
พอประกอบเสร็จก็กลายเป็นดินสอเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเป็นดินสอนะคะ ถ้าเราหมุนออกแล้วก็เทลงมาก็จะเป็นยางลบอยู่ข้างในนะคะหนูแย้มหนูแย้มพอจะบอกได้ไหมคะว่าอ่าตัวนี้อ่านว่าอะไรอะคะรู้จักตัวไหนบ้างอะคะ
อ๋อป้าหนีหาวเฉาจงต้าฟูมาหมา
โอ้
หมี มู่ม่า
โอ้ ชี้บอกด้วยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูตามหนูยิ้มหนูแย้มไปด้วย
จะ อันนี้ยังไม่รู้ เย่า อันนี้จำไม่ได้ ข้าวแล้วก็ช่างช่างช่า
อ๋อค่ะ
เผา เผา เที่ยวมั่น ไข่มั่นมั่นไข่ไข่ คู่เช่า
ว้าว
อา โอ เอ อี อู
อืม อา อี โอ โอ ยู แปลว่ามันเป็นคำอะไรเหรอคะ
มันเป็นเหมือนตัวสะกดค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนตัวสะกดนะคะหนูยิ้มหนูยิ้มกำลังเขียนตัวอะไรอยู่คะ
มา มาใช้คำว่ามามาแปลว่าแพร่
โอ้โหถึงมาแล้วเหรอยิ้ม
แปลว่าอะไรนะ
เร็วมาก
แม่
หมอมามาแปลว่าแม่เหรอคะมา แปลว่าแม่
ชาว
แปลว่า เล็ก
เล็ก
จง
จง มันจะสามารถเป็นจงกเหรินก็คือ
กลาง
พระ จีน ก็คือคนจีน
ประเทศจีน
อ๋ออ๋อ
จงกัวคือประเทศจีน จงกเหรินคือคนจีน
อ๋อ ค่ะ
ชาวจงต้าก็คือเหมือนเป็นไซส์อะค่ะ เล็กกลางใหญ่
ใหญ่กลางเล็ก
อ๋อเป็นไซส์นะคะเล็ก กลาง
S M L
นี่คือเป็นการบ้านนะคะที่คุณครูภาษาจีนให้หนูยิ้มหนูแย้มมาฝึกเขียนต่อที่บ้านนะคะและเมื่อกี้เราไปเรียนภาษาจีนเราไปแวะที่เอาท์เล็ทเชียงใหม่หนูยิ้มหนูแย้มไปซื้ออะไรมา
หมวกค่ะ
นี่
นี่ค่ะนี่ของใครคะ มีแต่หมวกเหรอคะเนี่ย
มีกระเป๋า
ไม่ใช่
โอ้มีกระเป๋าเซ็ตหมวกกับกระเป๋าเหมือนกันไหมคะไม่เหมือน
ด้วย
เหมือนกัน
นะหนูยิ้มเป็นสตรอเบอรี่นะคะกับแครอท ของหนูแย้มจะเป็นเหมือนโบนะคะมีไข่มุกด้วย
แย้ไม่เห็นฝา
สวยสวยมีกระเป๋าด้วยเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มมาลองดูนะคะว่าตัวเองจะใส่แล้วก็แขวนกระเป๋าได้หรือเปล่านะ
ขยับหน่อย
อันไหนของหนูยิ้มคะหนูยิ้มเป็นลาย
นี่ค่ะ
ว้าวน่ารักมากเห็นไหมข้างล่างก็จะเป็นกระเป๋าค่ะ
มันต้องใส่อย่างนี้
อ่ะลองสวมหมวกดูก่อนใส่ ลายต้องอยู่ด้านหน้านะคะ หมุนหมุนอ๋อใช่ค่ะหนูยิ้มประมาณนี้นะคะเห็นไหมลายจะอยู่ด้านข้างแทนนะคะเป็นสตรอเบอรี่นะคะเอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ ต่อไปอู้กระเป๋าก็น่ารักนะคะ ดูหนูแย้มบ้างค่ะ
ไปส่องกระจกดูนะ
หนูแย้มโบหนูแย้มจะอยู่ตรงไหนล่ะคะโบของหนูแย้มอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะใช่ใช่หมุนมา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  นี่แบบนี้เลยแล้วก็นี่เป็นกระเป๋าค่ะ สะพายเลยอุ้ยน่ารักจังเลย
นี่ไงแค่นี้ก็เห็นกระจกแล้วเนี่ยทีวีเป็นกระจกให้เราได้
น่ารักจังเลยดูสิ ดุกดิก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  โอ้สมมติว่าเนี่ยเราแต่งตัวไปชายทะเลชายหาดเรานั่งเตียงเป่าลม ดูทะเลได้เลยจ้า นั่งเลยจ้า
เอาแคมปิ้งมาได้ไหม
เธอ ได้ยินเสียงคลื่นทะเลไหม ทะเลอยู่ตรงไหน
ตรง
อุ้ยลมพัด ลมพัด
พัดลมเอาดีพัดลม
โอ้ยหนูยิ้มหนูแย้มเหมือนนั่งอยู่ที่ชายทะเลจริงๆเลยอ่ะ
รู้แล้วถ้าจะให้เหมือน
หนูแย้มทำอะไรนะคะอ๋อจะให้เหมือนอยู่ชายทะเลอ่ะพัดลมเป่าพัดลมเป่า
รู้สึกไหม
อ่าเชิญนั่งจ้าหนูแย้มเป่าพัดลมเลยนะ
มัน
ลงทุนใช้พัดลมมาเป่าเลย
สี่แล้วเหรอเออ
เหมือน เป็นไงบ้างต้องก้มลงนิดนึงนี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าชายทะเลจะมีลมพัดเข้าหน้านะผมเราจะต้องแบบปลิวๆนะคะ เฮ้ยผมปลิวดูคนนี้สิผมปลิวไหม ไม่ค่อยปลิวนะ
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังนี่นะนี่นะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เหมือนผมปลิวเลย
ยิ้มหน้ามาเยอะแล้วมัน
เย็นไหมคะ เป็นยังไงบ้างอากาศที่นี่สดชื่นไหมคะ
อ่า
สดชื่น
ตั้งแคมป์ใหม่ดีกว่า
อ๋อ ฮะเธอจะตั้งแคมป์ที่ชายทะเลเลยเหรอ ได้เหรอโอเคได้ได้ได้ โอเคตั้งแคมป์กันตั้งแคมป์กัน
ยกโต๊ะย้ายโต๊ะมา
ตั้งแคมป์กัน โอ้ไม่ต้องกลัวแดดเลยนะเพราะว่าเธอมีหมวกไม่ต้องกลัวแดดเลย
แยมไม่ต้องกลัวเพราะแยมอยู่ในเต็นท์
อ๋อเพราะหนูยังอยู่ในเต็นท์แล้วถอดหมวกได้ค่ะมีเงินหรือเปล่าขอดูกระเป๋าหน่อยค่ะ
แยมเอา ไม่มี
ไปกระเป๋าสาวกระเป๋าก็เป็นรูปโบนะแล้วมีไข่มุกด้วยแล้วเราเปิดดูก่อนว่าข้างใน
ไม่ได้ใส่เงินมา
มีเงินไหมว้ายไม่มีเงินสักบาท <laughs> ไม่มีเงินสักบาทเลย
ฝากกระเป๋ากับหมวกนะ
หืม
เอ๊ะปุยดูนี่
อะไรหรอไปไหนแล้วอะไหนอะ
ดูนี่
ว้าวหน้าขมำลงไปเลยโอ้โหหนูยิ้มจะหายตัวไปแล้วนะถ้ายิ้มเข้าไปในร่างหนูจะหายไปแล้ว โอ้ยเป็นไข่เป็นไข่น้อย เราผูกตรงนี้ก็ได้นะหนูแย้ม
เอโอ
แม่ปุ๋ยอยู่ตรงนี้เห็นแม่ปุ๋ยไหม อี โหเสียงดังมากเลยตรงนี้น่ะหนูยิ้มปั๊มแล้วหนูแย้มเด้งไหม <laughs> ระวังระวังโอเค
ถ้าจะปั๊มเธอบ้าง
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเรานะคะขอตัวลาไปก่อนเนาะ
นอนยิบ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย